สวัสดีค่ะ คลิปนี้คุณย่าพามาเที่ยวที่ไร่ส้มนะคะ ชื่อว่าสวนส้มโชกุโชกุนโฮมสเตย์ค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ อยู่ที่ตำบลสะลวงนะคะ อำเภอแม่ริมค่ะ จังหวัดเชียงใหม่นี่เองค่ะ ภายในสวนส้มนะคะ เขาก็จะมีโฮมสเตย์ค่ะ ให้ใครที่อยากจะมานอนในสวนส้มนะคะ มาพักกันค่ะ ห้องนี้นะคะ สะอาดสะอ้านมากๆเลยค่ะ คุณย่าก็เลยมาเที่ยวแล้วนะคะ จริงๆแล้วอยากจะมาซื้อส้ม เสร็จแล้วส้มเขากำลังออกดอกค่ะ เพราะว่าจะไปเก็บได้ในช่วงหน้าหนาว คุณย่าก็เลยถ่ายคลิปมาลงค่ะ เพื่อจะแนะนำนะคะ ในช่วงหน้าหนาวนี้นะคะ หากใครยังไม่มี plan จะไปไหนนะคะ คุณย่าแนะนำที่นี่เลยค่ะ โฮมสเตย์ที่นี่แหละค่ะ อากาศดีมากๆ แล้วก็ภายในห้องพักเขาสะอาดมากเลยค่ะ ตรงระเบียงนะคะก็สามารถทำหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตรงนั้นจะมีร้านที่สามารถสั่งได้ด้วยอะค่ะ แล้วเราก็มาเอ่อทำหมูกระทะทานในห้องอะนะคะ ตรงตรงระเบียงอะค่ะ อากาศดีดีอยู่แล้วอะค่ะ ช่วงช่วงหน้าหนาวอะนะคะ คุณย่าก็เลยแนะนำค่ะ แนะนำที่พักผ่อนที่บ้านที่บ้านน้องเขาเลยอะค่ะ เพราะว่าเขามีทั้งหมดอยู่ห้าหลังนะคะ เนี่ยค่ะ ภายในห้องจะเป็นแบบนี้นะคะ มีฝักบัวด้วย มีอ่างอาบน้ำ แล้วก็มีน้ำร้อนน้ำเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วภายในห้องอะนะคะ เขาก็จะมีเตียงนุ่มๆด้วยล่ะค่ะ สะอาดค่ะ เพราะว่าแต่ที่คุณย่าไปอะนะคะ ช่วงนั้นก็จะหยุดหนึ่งเดือนค่ะ ตอนนี้เขาเปิดหน้าฝนแล้วนะคะ ก็เปิดห้องให้คนเข้ามาพักแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ภายในห้องก็เป็นเหมือนกระโจมอะค่ะ แล้วก็มีแอร์ด้วยนะคะ แต่ราคาต้องถามเจ้าของนะคะ โทรไปนะคะ เพราะคุณย่าติดเบอร์โทรไว้แล้วนะคะ อยู่ในนี้นี่เองค่ะ โทรไปได้เลยนะคะ แต่คุณย่าเชื่อค่ะว่าทุกๆท่านที่ไปที่นี่นะคะ ไปพักผ่อนแบบส่วนตัวส่วนตัวค่ะ รับรองว่าอากาศดีสุดๆไปเลยค่ะ เนี่ยคุณย่าไปส้มกำลังออกดอกอะค่ะ หากสนใจก็อย่าลืมโทรไปจองนะคะ เพราะมีห้าหลังเท่านั้นนะคะ ชมสวนส้มไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีวิวให้เราชมด้วยอะค่ะ แต่ช่วงที่คุณย่าไปเนี่ย เอ่อ เขาจะหยุดหนึ่งเดือนไงคะ ช่วงคุณย่าไปช่วงเดือนเมษาค่ะ ช่วงนั้นน่ะเขาจะหยุดหนึ่งเดือนเต็ม เพราะว่าจะเก็บนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอพฤษภาช่วงหน้าฝนเขาก็เริ่มให้คนเข้าพักอาศัยแล้วล่ะค่ะ คนที่เดินอยู่ข้างหน้าเนี่ยค่ะ เจ้าของนะคะ เพราะว่าเห็นน้องเขาอัธยาศัยดีอะค่ะ คุณย่าก็เลยถ่ายทำมาแล้วก็เอามาลงเผื่อว่าใครสนใจนะคะ จะไปพักก็ติดต่อเขาได้เลยค่ะ เนี่ยดูบริเวณรอบๆเขานะคะ แล้วไปช่วงหน้าหนาวนะคะ ได้ทานส้มอร่อยๆด้วยนะคะ ส้มของเขานะคะ หวานมากๆเลยค่ะ เพราะวันนั้นคุณย่าไปนะคะ เขาก็ยังมีส้มเหลือนิดหน่อยค่ะ เป็นบางต้นที่ยังมีอยู่นะคะ ส้มเนื้อแบบหวานมากๆเลยค่ะ และเปลือกบางด้วยนะคะ อ๋อ คุณย่าลืมบอกไปนะคะ เขาก็จะมีอาหารเช้าให้ด้วยนะคะ ช่วงที่ ช่วงนี้ค่ะ ช่วงเดือน ช่วง ระหว่างที่ พฤษภามาจนถึง พฤษภาหน้านู่นเลยค่ะ เพราะว่าเมษาเท่านั้นนะคะ ปีนึงเขาจะหยุดหนึ่งเดือนค่ะ เหลือส้มประมาณนี้ค่ะ คุณย่าก็ เก็บมานะคะ แล้วก็ลองชิมดูนะคะ ส้มก็หวานมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าใครไปพักช่วงหน้าหนาวรับรองว่าส้มผิวสวยนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงฤดูอะค่ะ อันนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะคะ เพราะว่าปกติก็จะเป็นห้องทานข้าว แล้วก็มีกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตอนคุณย่าไปเขา เขาปิดแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณย่าก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ